เผยให้เห็นเป็นครั้งแรก การฝึกซ้อมบุกจับประธานาธิบดีเวเนซุเอลาของหน่วยรบพิเศษสหรัฐ และนี่คือภาพการฝึกซ้อมที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงกลางปี 2025 หลายเดือนก่อนเริ่มปฏิบัติการจริงเมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา โดยสิ่งปลูกสร้างที่เห็นอยู่นี้ถูกสร้างขึ้นตามแบบเซฟเฮาส์ลับของนิโคลัส มาดูโร ซึ่งหน่วยข่าวกรองสหรัฐได้รับข้อมูลมาจากสายลับที่ฝังตัวอยู่ในวงคนใกล้ชิดของมาดูโร การจำลองสถานที่และการฝึกซ้อมเสมือนจริงเช่นนี้ เคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้ว ก่อนปฏิบัติการล่าสังหารผู้นำกลุ่มอัลกออิดะห์โอซามาบินลาเดนเมื่อปี 2011 รายงานระบุว่าสถานที่ฝึกซ้อมแห่งนี้ตั้งอยู่ในฐานทัพฟอร์ตแบล็กของรัฐนอร์ทแคโรไลนา ที่ตั้งกองบัญชาการปฏิบัติการพิเศษสหรัฐ และกองบัญชาการของหน่วยเดลต้าฟอร์ส การฝึกซ้อมนี้ซึ่งถูกเก็บเป็นความลับสุดยอด ให้ความสำคัญกับ2ส่วน คือ ยุทธวิธีในการบุกเข้าฐานทัพที่มีการป้องกันอย่างแน่นหนา และ 2 ยุทธวิธีในการบุกเข้าเซฟเฮาส์จับกลุ่มเป้าหมายและถอนตัวออกมาให้ได้โดยเร็ว อย่างที่ทราบกันแล้วว่า พระเอกของภารกิจนี้คือ หน่วยรบพิเศษเดลต้าฟอร์สของกองทัพสหรัฐ ซึ่งใช้เฮลิคอปเตอร์ชีนุก MH-47G ของกองบินปฏิบัติการพิเศษที่ 160 ในการเข้าถึงอาคารเป้าหมาย และมีเฮลิคอปเตอร์ Apache AH-64 คอยคุ้มกัน ในขณะที่บนภาคพื้นดิน เราจะเห็นทีมหน่วยปฏิบัติการพิเศษ หรือ SOF คอยสนับสนุนด้วยรถเคลื่อนที่ภาคพื้นดิน ซึ่งดัดแปลงมาจากรถฮัมวี่หรือยานยนต์ล้อยางอเนกประสงค์คล่องตัวสูง และในคลิปจะเห็นว่าการฝึกซ้อมดังกล่าว มีทั้งรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมพีท เฮกเซธและประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐมาร่วมเข้าชม